สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวิกกี้โพสต์แล้วหลังแต่งเวียชาวเน็ตแห่ยินดีพร้อมแนะนำให้ทำสิ่งนี้เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับระหว่างพระเอกหนุ่มชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาวนอกวงการวิกกี้ล่าสุดสาววิกกี้ได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมโพสต์คลิปบรรยากาศงานแต่งสุดอบอุ่นพร้อมระบุข้อความว่าด้วยรักและเคียงข้างทั้งยามทุกข์และสุขคือหัวใจของความรักท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีจำนวนมากนอกจากนี้ยังพบว่ามีชาวเน็ตบางส่วนแนะนำสาววิกกี้ว่ายินดีกับพี่สาวด้วยนะคะใครที่พูดไม่จริงอยากให้พี่สาวฟ้องค่ะจ้างทนายตามเก็บทุกแอปเลยค่ะอีกท่านบอกว่าในเฟซคนเม้นแย่ๆอย่าไปสนใจเลยพวกอคติจิตไม่ปกติเยอะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองนะคะเป็นต้นอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ